ตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าวันนี้นิตยสารอุ๊บอะเขาคว้าตัวพระเอกสุดฮอตขวัญใจจอย <laughs> มาเป็นนายแบบด้วย แต่จะเป็นใครตามไปดูเลยค่ะ
แหม่แม่แม่ทำเอาเหยี่ยวข่าวสาวจอยดำขำฟินหน้าดูใช่ไหมล่ะคะ ที่วันนี้หนุ่มแบรี่ณเดชน์เข้ามาเป็นนายแบบขึ้นปกให้กับนิตยสารอุ๊ปส์คอนเซปต์ชิลๆในสวนสวย ที่ไม่ว่าหนุ่มณเดชน์จะโพสท่าโน้นท่านี้ท่าไหนแม่ก็โดนใจอย่างแรง
ธีมในสวนนะวันนี้
ใช่ครับวันนี้ก็แบบว่าเป็นอะไรที่แบบสบายๆ
เป็นไงเป็นไงพอมาถ่ายอุ้ยห่างเหินกับอุ๊บไปนานเหมือนกันนะ
เอ่อก็สักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับวันนี้ก็แบบว่าได้มีโอกาสมาแบบว่าถ่ายในแฟชั่นเซตนี้แล้วเป็นแฟชั่นเซตที่น่ารักมากๆด้วย
อ่า อ่า ปกติเคยถ่ายสถานที่อะไรที่ดูโล่งๆอย่างเงี้ย
ไม่นะครับผมนอกจากจะไปสวนรถไฟฮะ
ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็เหมือนแบบสวนรถไฟเลยนะครับผมนะ
แต่จริงๆเป็นบ้านว่างั้นการโพสท่าง่ายไหม
เป็นบ้านใช่เป็นบ้าน ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อน่ารักน่ารักหน่อยเป็นแบบเด็กๆใสๆหน่อยมีแบบว่ารอยยิ้มค่อนข้างเยอะนะฮะทำยากมากเลยครับผมแบบน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้
อืม เออ <laughs> เพราะว่ามันเริ่มเลยไวแล้วใช่ไหม
ยังยังได้อยู่
เอาละ <laughs> เอาละยังได้อยู่
ครับผมได้
ยังได้อยู่
พี่จอยหรือเปล่าฮะ
โอ้ยโอ้ยแรงอ่ะณเดชน์อะแล้วชุดเชิ้ตอะไรยังไง
ชุดก็เป็นเสื้อผ้าแบบว่าแนว summer หน่อยกางเกงขาสั้นเสื้อยืดอะไรเงี้ยอาจจะมีแบบว่าสูทลำลองข้างนอกอะไรเงี้ย
อืมอืมมีท่าไหนที่แบบว่าอุ๊ยทำยากไหมถึงแม้ว่าจะถ่ายในสวนก็เหอะเพราะเมื่อกี้เห็นมีท่าอะไรนอนยกนิดนึง
อ่าใครก็ยากก็ยากนะครับผมนะฮะ
แหม ยาที่ว่าคงไม่ใช่สาวยายาใช่ไหมคะ อ่ะไหนๆก็ได้มาเจอหนุ่มหล่อทั้งที สาวจอยก็เลยไม่ยอมเสียโอกาสทอง ขอแชะรูปคู่ที่ดูแล้วต้องร้องอุ๊ปส์เลยค่ะ โชว์ความหล่อและความน่ารักเสร็จปุ๊บ หนุ่มณเดชน์ก็ขอควงคู่จิ้นสาวยาย่าอุรัสยาออกงานรับทรัพย์ให้แฟนๆได้จิ้นฟินกันต่อในบ่ายวันนี้ พร้อมควงคู่เคลียร์ข่าวหลายประเด็น เริ่มเคลียร์กันก่อนกับข่าวที่ว่ามีไฮโซหนุ่มตามขายขนมจีบสาวยาย่าชนิดไม่เกรงใจหนุ่มข้างกายแบรี่ซะด้วย
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเอาจริงๆเลยนะคะ ไม่มีใครกล้าเข้ามาคุยกับหนูเลย
เป็นเพราะมีพี่ณเดชน์อยู่หรือเปล่า
ไม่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 ค่ะไม่หรอกค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้เออ ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยค่ะ ก็เลยอาจจะเจอคนน้อย
ผมก็อยากเป็นไฮโซบ้างนะครับพี่ อยากจีบหรือว่าอะไรอยากจีบ เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่ พูดเล่นแซวเล่นเฉยๆว่าด้วยความที่ว่าผมเนี่ยอยู่ใกล้กับน้องญาญ่ามากนะครับทั้งไปถ่ายละครด้วยกันหรือไปไหนมาไหนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยกันเนี่ยก็เลยว่าคนอาจจะคิดไปจริงๆไม่มีอะไรครับ